สวัสดีครับช่างยุทธ Thailand คลิปนี้ครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ อ่าเวฟร้อยยี่สิบห้าปาวานะครับมาด้วยอาการ เสียงดังนะครับ เสียงดังซ่าๆนะครับ น่าจะเกิดจาก ชุดโซ่ราวลิ้นดังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการรื้อดูนะครับว่ามันจะเป็นที่โซ่หรือเปล่านะครับผม พวกชุดโซ่ราวลิ้นนะครับ เดี๋ยวไปรื้อกันครับ นี่ครับ เป็นที่โซ่จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราทำการ หรือเปลี่ยนโซ่กันนะครับผม ก่อนทำการรื้อโซ่นะครับ ให้ตั้งมาร์คให้ตรงก่อนนะครับ เพื่อง่ายนะครับในการประกอบนะครับ อ่า อ่านี่นะครับ หลังจากที่ เราได้ทำการนะครับ ตั้ง mark ให้มันตรงนะครับ ก็จะเห็น mark จานไฟนะครับ mark ตัว T นะครับ แล้วก็ mark ด้านบนนะครับ ตรงกันนะครับ เวลาประกอบก็แบบนี้เลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับผม ขั้นตอนประกอบก็ไม่ยากนะครับ ก็เราตั้ง mark ให้ตรงไว้แบบนี้เลยนะครับ mark ตัว T แล้วก็ mark เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ เวลาเรา ประกอบนะครับมันจะได้ง่ายนะครับในการตั้งใส่ mark นะครับผม ถอดฝาครอบจานไฟออกนะครับ เพื่อสะดวกนะครับในการรื้อนะครับ ถอดเฟืองสตาร์ทออกครับ ไปก็ ถอดจานไฟนะครับ แล้วก็ถอดน็อตนะครับแล้วก็ถอดลูกยางนะครับผม ถอดน็อต โซ่นะครับ พยายามอย่าให้ mark มันเคลื่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ง่ายในการประกอบนะครับผม จากนั้นก็ ดูดจานไฟออกครับ หลังจากที่เราถอดอ่า แม่เหล็กออกแล้วนะครับนี่นะครับ เฟืองนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ เฟืองเฟืองกดตัวนี้นะครับแล้วก็ ยางกิ้งนะครับแข็ง แล้วก็ยางดันโซ่นะครับ นี่ก็แข็งนะครับผม เหลือหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวทำการแกะให้ดูนะครับ จะเสียงดังไปบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับ ที่เสียหายหนักนะครับคือตัว ยางกดโซ่นะครับไม่เหลือแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้น่าจะมาเป็นชุดนะครับ เดี๋ยวไปเบิกอะไรกันนะครับผม มีโซ่นะครับลูกยาง ตัวนี้นะครับ ยางกิ้งอีกหนึ่งตัวนะครับ มาแล้วครับ ยางกิ้งนะครับผม ยางกิ้งก็แข็งนะครับ โซ่ราวลิ้นนะครับหนึ่งเส้น ก็ยางดันหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ยางกิ้งตัวล่างนะครับ เดี๋ยวไปเบิกอะไรก็เดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูครับผม หลังจากที่เราเบิกอะไรมานะครับ นี่เป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับผม ก็เริ่มจากลูกยางตรงนี้ก่อนนะครับยางกิ้งโซ่ตัวล่างนะครับ อาจจะเสียงดังบ้างนะครับผม ขอบตัวล่างเข้าไปนะครับ แล้วก็ลูกยางดันตัวนี้นะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปก็ ใส่โซ่ราวลิ้นนะครับ เป็นโซ่ราวลิ้น ของแท้นะครับผม นี่ ใส่เข้าไปนะครับ จะใส่ตรงนี้ไปก็ได้นะครับ จะหรือว่าจะใส่จากด้านนี้มาก็ได้นะครับ ถ้าใส่จากด้านนี้นะครับก็ นี่จะล้วงยากนิดนึงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ถามว่ามันก็ถ้าใส่จากด้านหน้านะครับมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ ยางกิ้งโซ่นะครับตรงเสื้อนะครับ ก็พยายามให้มันตรงรูนะครับ โอเคครับ ตรงรูแล้วเราก็ ทำการขันเข้าไปได้เลยครับ ขันแน่นเลยนะครับ อ่าลองกิ้งดูนะครับถ้ามันเดินก็โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเป็นยางกดโซ่นะครับ นี่ก็ของแท้นะครับ ของแท้ก็จะมาเป็น ยกขามาให้ด้วยอย่างแบบนี้นะครับ อ่าเนี่ย เมื่อเทียบกันนะครับ สึกไปเยอะเลยนะครับเนี่ย สึกไปเยอะนะครับ ทำให้มีเสียงดังนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ มีบูทหนึ่งตัวนะครับ ขันนะ ขันให้แน่นเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใส่เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ โดยนะครับ เอาเข้าเหวี่ยงนะครับตรงอ่าที่เป็นริมจานไฟตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับเดือยตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับเท่ากับว่าอ่าลูกสูบนี่ขึ้นสุดนะครับผม เวลาใส่เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับจะง่ายนะครับ เหมือนตอนที่เราถอดนะครับเราต้องตั้งมาร์คขึ้นไว้สุดก่อนนะครับ เพื่อมันจะง่ายนะครับในการเราประกอบนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เฟืองได้เลยครับผม นะครับจุดข้างบนนะครับ ให้ตรงข้างบนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเสียงดังเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็เราก็เช็คดูนะครับว่ามันตรงไหมนะครับ ก็เช็คดูนะครับ อ่า ว่ามันจุดมันตรงกันไหมครับ แต่อย่างนี้ยังไม่ตรงนะครับ ต้องเลื่อนขึ้นไปอีกหนึ่งช่องนะครับ วิธีเลื่อนก็ง่ายๆครับ ใช้ไขควงตัวเดิมเนี่ยครับ รูดโซ่อย่างนี้ขึ้นไปนะครับ เฟืองมันก็จะขยับขึ้นไปหนึ่งล็อกนะครับ อ่า พอใส่ได้อย่างนี้ได้แล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าสามจุดนี้ตรงกันไหมครับ ถ้าสามจุดนี้ตรงกันก็ ใช้ได้นะครับผม เลื่อนให้ดูนะ นี่นะครับ ตรงแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงกับริมตัวนี้นะครับ อ่า เป็นอันเสร็จนะครับตรงนี้ ต่อไปเราก็ ประกอบเข้าไปเลยได้เลยครับ ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมก็พยายามเน้นนะครับ ให้ ประกอบเป็นนะครับ หรือหรือยังไงนะครับ ก็ให้ประกอบเข้าไปแบบเดิมนะครับ เพราะว่า มันจะง่ายนะครับ ง่ายต่อการเราประกอบนะครับ ถ้าใครดูคลิป อของ ช่างยุทธ Thailand นะครับ ก็สามารถที่จะ ไปต่อยอดนะครับทำมาหากินได้เลยนะครับใครถ้าใครรัก ในการเป็นช่างนะครับ ก็สามารถที่จะ ไปเปิด อู่เล็กๆนะครับ เพื่อทำมาหากินนะครับ เอาไว้ มีวิชาติดตัวนะครับ เนี่ยอย่างโซ่เราเลี้ยนนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนให้ลูกค้าได้นะครับ ถ้าเราเปิดอู่เองหรือว่า รับงานนะครับ เปิดที่บ้านนะครับ รับซ่อมตามแถวบ้านนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำมาหากินได้นะครับ ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะประกอบไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะประกอบไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดูเอานะครับ อ่า ตรงไหนไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถที่จะ stop วิดีโอนะครับ ก็มาดูได้นะครับ ผมก็จะพยายามเน้นเน้นให้ให้เป็นนะครับ นี่ครับ mark ตรงนะครับ ทุกจุดนะครับ ถ้าอย่างเราไม่ใส่จานไฟนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำแบบนี้ได้นะครับ ตรงกันหมดนะครับสามจุดนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะประกอบ ล้อแม่เหล็กนะครับ น็อตตัวนี้ก็เป็นน็อต อ่าสำหรับปล่อยน้ำมัน ตัวแกนดันโซ่นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันตึงไปเราก็ปล่อยน็อตออกมาได้นะครับ จากนั้นก็ใส่ ลูกปืนนะครับ แล้วก็ล้อแม่เหล็กนะครับ อันนี้ก็ประกอบแบบอันนี้เครื่องสะอาดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องล้างก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ควรจะมีบล็อกลมสักหนึ่งตัวนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เฟืองนะครับ เฟืองสตาร์ทนะครับ วางไปก่อนนะครับ วางจาก จากนั้นก็เป็น แกนนะครับ แล้วก็จะมีบูชอยู่ด้านนอกนะครับหนึ่งตัวนะครับ เป็นในรุ่นสตาร์ทมือนะครับ ก็จะมีเฟืองชุดนี้นะครับ จากนั้นเราก็ประกอบปิดฝาแล้วก็สตาร์ทเครื่องดูได้เลยนะครับผม ก็ปิดฝาจานไฟได้เลยครับ ตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ ขันน็อตให้แน่นทุกตัวนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ฝาปิดนะครับ ก็ เช็คอีกทีก็ได้นะครับสำหรับ mark นะครับ ถ้าอย่างเรา ประกอบเสร็จแล้วนะครับ สามารถหมุนดูได้นะครับ mark ตัว T ตัวนี้นะครับ จะขึ้นมาตรงรูนี้พอดีนะครับ แล้วก็ จุดนี้นะครับก็จะตรงกันพอดีนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราเช็ค mark นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็น mark ตัว T ขึ้นมานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ mark ตัว T นะครับ แล้วก็จุดตรงนี้นะครับกลมๆนะครับต้องเท่ากันนะครับ ตรงกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาได้เลยครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันครับผม ปิดฝาครอบข้างบนนะครับ ก็ทำการขันน็อตได้เลยครับ เป็นอันเสร็จนะครับผม เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ หลังจากที่ เราได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับทีเดียว แล้วก็ ใส่สายนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า เสียงอาจจะดังนะครับ ก็ติดถนนนะครับผม ขออภัยจริงๆนะครับ ไม่มีช่วงเวลาให้ถ่ายช่วงเงียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันครับ เดี๋ยวรอน้ำมัน ปั๊มขึ้นแป๊บนึงนะครับ อ่า นี่ครับ ปรากฏว่าเสียง ซ่าหายไปแล้วนะครับ อาจจะมีเสียงดังบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ก็วิ่งมาประมาณ แปดหมื่นกว่าโลนะครับเนี่ย อาจจะมีดังบ้างนะครับ แต่อาการเสียงซ่าๆนะครับ ได้หายไปนะครับ เนื่องจาก พวกโซ่มันยืดนะครับ แล้วก็พวกลูกยางอะไรต่างๆนะครับ เสื่อมสภาพลงไปนะครับ อ่านะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นนะครับ ของเวฟ ร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับปลาวาฬนะครับ หรือเวฟ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ แนะนำติชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ สามารถที่จะดูคลิปนะครับ เพื่อ ต่อยอดนะครับ ในการไป เป็นช่างนะครับ หรือ ไปทำมาหากินนะครับ เป็นวิชาติดตัวไปได้นะครับ สามารถที่จะดูคลิปนะครับ ขั้นตอนนะครับ การถอดนะครับ จนการประกอบนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยุทธ Thailand ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ช่างยุทธ Thailand ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ก็เงียบนะครับ แต่ก็อาจจะดังตามอายุงานนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เครื่องก็เงียบนะครับ ครับ ถ้าใครมีอาการนะครับ เสียงซ่าๆอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำตามนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ